สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Bright Channel Bright Bam โอ้ยน่ารัก วันนี้เราจะพามาดูสัตว์ต่างๆนะคะ วันนี้ สวัสดีน้องจ๋า ว้าว ถามว่าอยากได้ตัวไหน ดูก่อนแป๊บหนึ่ง ก็เพิ่งเข้าเกมเหมือนกัน อยากได้ตัวนี้ 15,000ไม่ซื้อ 1133อะไรอ่ะ ไม่นะ อันนี้ก็จะเล่นๆพลางๆนะคะ เพิ่มความสนุก อันนี้เล่นเพื่อเพิ่มความสนุกนะคะ ก็ เล่นรอด่านต่อไปต่อไปนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเรา อ๋อ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว easy easy ขอ easy ขอ easy ขอแบบง่ายๆ easy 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 ขอแบบ easy นะ แบบ easy 6 บล็อก นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรง นี่อะไรกัน อะไรที่มันต่างกัน นี่นี่ข้อมือหมี อะไรต่างกันอีก อะไรต่างกันอีก อ๋อ เราได้หน่อยฮะ อย่างไรก็ได้หน่อย มา อีกรอบมา อันนี้ยูนิคอร์น อันนี้ อ่ะ ล้อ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  อันนี้ จากนี้เอ้ย ไม่ใช่ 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 อะไรวะ อันไหนนะ ล้อไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้ว แค่นี้เหรอ ก็ไม่มีแล้วนะ โอ้โห หาได้เยอะกว่าเราอีก เราหาได้4จุดเอง 12 บล็อกต่อจากนี้ อันนี้ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนอีกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วเร็วแค่ ตรงไหนอีกนะ ตรง ไม่มีแล้วอ่ะ เขาหาได้5อันคือตรงไหนเนี่ย อ่ะต่อมา หาไปแล้วไปหยิบตา ไม้กางเขน แล้วก็ผีปากอ่ะฮะปาก นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้6อันเป็นไง เก่งไหมเก่งไหมอุ๊ยมีคนในห้องเราด้วย เอาละรอบนี้ วัดดวงล้วนๆรอบนี้วัดดวงล้วนๆเลย ไอ้ยะ คราวนี้เพิ่มขึ้น15บล็อกอันนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ยูนิคอร์นมีอะไรแปลกไหม ยูนิคอร์นยูนิคอร์นหาได้3จุดเอง ตรงไหนต่อเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ อะไรต่ออะไรต่อตรงใบไม้ตรงนี้อ่ะฮะอ่ะฮะ เว้ย5 4 3 2 1แล้วอ่ะ อุ้ยหาได้แค่4เอง สูงจังเลยเพื่อนเอ๋ย เราหาได้3 4เอง <gasps> เพื่อน เพื่อนต่อจากนี้18บล็อกหมู ต้นไม้ แล้วก็ เล็บ แล้วก็ ฟัน แล้วก็ อะไรอีก อะไรอ่ะ แม่น้ำไม่ใช่ ตรงนี้เหรอ5 6 6 6อะไรอ่ะ เฮ้ยหาไม่เจอต้องห่างเหรอไม่ใช่ อะไรอ่ะเขาหาได้6ทุกครั้งเลย เอ๊ะเพื่อนเพื่อนจะรอดไหม15บล็อก รอดรอดรอดเพื่อนรอด โอเคเพื่อนรอด แปรงสีฟันหน้ายิ้ม ตรงนี้อ่ะฮะ ใบไม้ แล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ ยิ้ม แล้วก็ตรงไหนอีกนะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อยโอเค ครบแล้ว ตอนนี้นะคะก็ครบแล้วนะ โอเค พ่อ หนึ่งตาหนึ่งตา
เริ่มก้าวไปเล่นก่อนถ้าถึง เดี๋ยว
ตา
นานมาก
ไม่นานไม่นานไปเปเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยอันนี้ไงอ่าฮะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ละ อันนี้นะคะ ตอนนี้ หงมีอะไรผิดปกติไหมไม่มี หงก็ดูปกติดีทุกประการ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อหงตรงนั้น 5อีก1ไม่นะฉันหาได้แค่5เองเหรอ อ๋ออันนี้เพิ่มกี่บล็อกนะ เพิ่มจนกว่าจะมีคน <gasps> โอ้ไม่ ฉันไม่อยากเดสมอลเล่ตอนนี้ ช้าง ช้างคุณช้าง ตรงนี้ ตาช้างไม่มีอะไรผิดปกติ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไม่ ฉันต้องการอ่ะอยู่ไหนเนี่ยฉันตายแน่ๆอ่ะ อุ้ยอันนี้นี่นี่นี่3อะไรไม่อย่าฆ่าฉันไหมอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าสูงอย่าสูงเด็ดขาดอย่าสูงอย่าสูงเกินนี้อย่าสูงอย่าสูงไม่ฉันตุย Goodbye เพื่อนเอ๋ย โอ้โอ ไม่เอ๊ะใครได้ที่3ที่2ที่1ไหนดูสิ ฉันได้ที่3เต้นสวยดีงั้นก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ